สวัสดีค่ะ ขวัญค่ะ วันนี้ขวัญจะพาทุกท่านมาชมบ้านสร้างใหม่ นอกโครงการที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด แปด หลังนะคะ พื้นที่ที่ดินนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ เจ็ดสิบเก้า ตารางวา ถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตารางเมตรค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ โครงการของบ้านอยู่บนเส้นสันกำแพงสายเก่าค่ะ ใกล้การประปาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสันกำแพงค่ะ แล้วก็ใช้เวลาเดินทางเข้าเมืองเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ ถนนโครงการกว้างถึง เจ็ด เมตร และนี่ก็คือบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ โรงจอดรถสามารถจอดได้ สองถึงสี่ คันเลยค่ะ และสามารถจอดด้านหน้าของตัวบ้านได้อีกประมาณ สอง คัน เพราะว่าเป็นถนนของโครงการเลยค่ะ และนี่ก็คือบริเวณภายในของตัวบ้านนะคะ หลังที่ขวัญพาทุกท่านมาชมจะเป็นบ้านตัวอย่างโครงการค่ะ จะมีการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์อย่างครบครันเลยค่ะ ส่วนหลังอื่นๆอีกเจ็ดหลังนะคะ ก็จะเป็นบ้านเปล่าค่ะ โซนแรกที่เราเข้ามาก็จะเป็นโซนห้องรับแขกค่ะ มีเพดานสูงถึงเกือบ สาม เมตร มีการฉนวนความร้อนทั้งหลังเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสายไฟฝังไว้ใต้ดินค่ะ โครงสร้างของที่บ้านแข็งแรงมากๆค่ะ สามารถรองรับแผ่นดินไหวได้ถึง เจ็ด ริกเตอร์ และทางเจ้าของโครงการรับประกันโครงสร้างบ้านถึง สอง ปีเลยค่ะ โซนถัดมาจากห้องรับแขกก็จะเป็นโซนของห้องรับประทานอาหารค่ะ ทางเจ้าของตกแต่งเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาด หก ที่นั่งค่ะ ทางด้านประตูสามารถออกไปยังสวนหลังบ้านได้ด้วยค่ะ โซนของห้องครัวนะคะ ทางหลังนี้ก็จะมีพวกเคาน์เตอร์บาร์อยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าเป็นหลังอื่นๆก็จะไม่มีนะคะ หลังนี้ก็จะมีเครื่องดูดควันเตาแก๊สนะคะ ที่ built-in แล้วค่ะ เฟอร์นิเจอร์ตรงนี้ก็จะครบเลยค่ะ จากโซนของห้องครัวบริเวณนี้ก็จะมีห้องน้ำชั้นล่างหนึ่งห้องค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปชมบริเวณชั้นสองตัวบ้านนะคะ บริเวณด้านนี้ที่เป็นประตูก็จะเป็นห้องเก็บของค่ะ เราไปชมด้านบนกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่บริเวณชั้นสองตัวบ้านค่ะ ชั้นบนก็จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ ทางด้านขวามือของขวัญจะเป็นห้องนอน Master Bedroom ค่ะ ส่วนซ้ายมือก็จะมีห้องนอนห้องเล็กอีก สอง ห้องค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันค่ะ และนี่ก็คือห้องนอนห้อง Master Bedroom ค่ะ ก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวค่ะ หลังนี้ก็จะมีการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ที่ครบครันเลยค่ะ และนี่ก็คือบริเวณห้องนอนห้องที่สองของชั้นบนค่ะ วิวด้านนอกจะเห็นถนนนะคะ ห้องนอนห้องที่สาม ห้องนอนห้องสุดท้ายของบริเวณชั้นสองตัวบ้านค่ะ และนี่ก็คือห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันทั้งสองห้องนอนเล็กนะคะ อยู่บริเวณนี้เลยค่ะ ราคาของบ้านนะคะ เริ่มต้นที่ สามล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ แบบบ้านก็จะเหมือนกันทั้ง แปด หลังเลยค่ะ จะแตกต่างกันแค่ขนาดของที่ดินและก็ขนาดของสวนค่ะ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามขวัญได้ตลอดเลยค่ะ แล้วก็บ้านคุ้มค่าแน่นอนค่ะ เพราะว่าไม่เสียค่าส่วนกลาง แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ขวัญด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ